เอาโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้พาพี่น้องมาเบิ่ง ลูกนกกระแตแต้แว้ดครับ เห็นเป็นแลนมาทางนี้เนาะ น่าสิโตใหญ่อยู่พี่น้องเห็นแลนมา แถวนี้แหละอยู่ไสนกบาด โอ้พี่พี่น้องพี่น้องโอ้ พี่น้องพี่ โตบักใหญ่หนึ่งพี่น้องโอ้เนี่ย ขนาดโตเต็มวัยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ โอ้โหใส่เบิ่งเนาะ หมูจูฮูอยู่พี่น้อง ใส่มันตกใจเลยวิ่งแล่นมาหมูนี่พี่น้อง โอ้นี่ไงเป็นหนุ่มขนาดเป็นหนุ่มเป็นสาวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ โอ้นะ บ่ได้นอนตาย <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ นกกันนี่สิเป็นแนวนี้พี่น้องตกใจละหาแนว หาหม่องซ่อนเลยพี่น้อง โอ้โอกาสถ่ายยากเด้อพี่น้องนกกันนี่ บ่หมายถึง ขนาดเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยเพิ่นโอกาสเพิ่นสิให้ถ่ายนี่ ยากยากพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบินได้เด้ซะ คันบ่ตกใจอีหลีเพิ่นสิบ่หา ที่หลบซ่อนพี่น้อง โอ้น่ารักมากเลยไหนไหน โอ้โห ขนาด เป็นหนุ่มเป็นสาวเลยเนี่ย พี่ไหนพี่น้อง นิ่งเลย <laughs> นกกันนี่สิเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ นิ่งๆแบบสิแหละ จนกว่า สิเงียบแล้วเพิ่นจังไป เพิ่นตกใจเพิ่นสิแกล้งตายบางเทื่อเพิ่นก็นอนหงายขาชี้ขึ้นฟ้าพุ่นพี่น้อง โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย